น้องไปกับชายอื่น จินชีทำใจไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง episode ที่ 7 แล้วนะคะ บอกเลยว่า episode นี้มีคนหึงหนึ่งอัตราสำหรับใครที่อยากอ่านนิยายหรือมังงะ แอดก็แปะลิงก์ไว้ที่ description นะคะ แต่ถ้าใครรอฟัง spoil ฟังฝอยไม่ไหวแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะเปิดมาตอนเมาเมาเด็กๆ นางมักจะเดินตามพ่อเฒ่าอยู่เสมอ แต่นั่นก็เป็นเพียงความฝันของนางเอกของเราเท่านั้น พอตื่นมาเมาเมาเราก็อยู่ที่ห้องของนาง โอ้โห ดูเหมือนห้องพักจะอัปเกรดขึ้นเยอะเลยนะเมาเมานางเอกเราก็คิดถึงพ่อเฒ่านะคะ ว่าพ่อเฒ่าจะเป็นยังไงบ้างนะ จริงด้วยเมื่อวานที่งานเลี้ยงอุทยานน่ะ พวกนางกำนันตำหนักมรกตต่างเป็นห่วงเมาเมากันใหญ่เลยที่นางดื่มยาพิษเข้าไป เพราะเหตุนี้พวกนางเลยลากเมาเมามาพักนะคะ ต้องขอบคุณพวกนางจริงๆที่ทำให้ข้าได้พักถึงเที่ยงแบบนี้ แต่น้องก็รู้สึกแปลกๆที่ไม่มีกระบนใบหน้า พอน้องมาหาเจ๊เกียร์ เจ๊เกียร์ก็บอกว่าวันนี้เจ้าพักผ่อนเถอะไม่ต้องทำงาน แต่เมาเมาก็บอกว่าไม่เป็นไรพะยะค่ะ มีอะไรก็สั่งหม่อมฉันได้เลย พอเจ๊เกียร์เห็นหน้าเมาเมาก็ทักขึ้นมาว่าเจ้าแต้มกะที่หน้าอีกแล้วหรอ น้องก็บอกว่าน้องไม่ชินนะคะที่ไม่มีกะบนหน้า เจ๊เกียร์ก็ถอนหายใจก่อนจะบอกว่ามีแต่คนมาถามนะคะว่าเมาเมาเป็นใคร นางก็ลำบากใจที่จะตอบนิดหน่อย แต่จะว่าไปแล้วเช้านี้เกาซุนเขามาหาเจ้าแต่เช้าเลยนะ ข้าเลยให้เขาไปถอนวัชพืชที่สวนรอเจ้าน่ะ ถอนวัชพืชเหรอ แต่เมาเมาก็จำได้ว่าที่นั่งเขาในงานอุทยานน่ะ เกาซุนค่อนข้างมีตำแหน่งใหญ่เลยนะ หรือเขาจะเป็นคนขยันขนาดนั้น เมาเมาคิดถึงขนาดขั้นว่าเขาอาจจะทำเพื่อเก็บคะแนนพวกสาวนางกำนันก็ได้ เมาเมาจึงขอใช้ห้องของเจ๊เกียนะคะ ซึ่งเจ๊เกียก็ให้หงเหนียนไปเตรียม แต่แปลกที่วันนี้หงเหนียนดูยิ้มแปลกๆ และสาเหตุที่เกาซุนมาหาวันนี้ เพราะว่าจินชีวันให้นางเอกตรวจสอบชามเงินที่มีน้ำซุปผสมยาพิษให้หน่อย ซึ่งเกาซุนก็เอาผ้าห่อมาให้อย่างดีเลยนะคะ ถึงขนาดพูดดักน้องเลยนะว่าอย่ากินเข้าไปล่ะอ้อยเนาะเพราะว่าน้ำซุปเนี่ยเหม็นหืนหมดแล้ว มันเป็นที่รสชาติเหรอเมาเมาก่อนที่หมอหมอจะถามเขานะคะว่าได้สัมผัสชามหรือเปล่า ซึ่งเกาซุนก็บอกว่าเขาไม่ได้สัมผัสชาม เขาแค่นำมันห่อผ้าแล้วเอามาที่นี่นะเมาเมาของเราก็เลยบอกว่าขอเวลาเตรียมของแป๊บหนึ่งก่อนที่น้องจะเตรียมมา ซึ่งสิ่งที่น้องเตรียมมาก็คือเส้นใยผงแป้งแล้วก็แปรงนะคะ เกาซุนก็สงสัยว่าเอามาทำอะไร เมาเมาเลยอธิบายให้ฟังว่าที่ตำหนักยาที่ข้าเคยทำงานอยู่ มักจะเอาสีมาทาภาชนะที่ไม่อยากให้คนจับเพื่อป้องกันคนเล่นพิเรน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ข้ากำลังทำต่อไปนี้เนี่ยแหละ พูดจบน้องก็เริ่มใช้ฝ้ายนะคะ จุ่มแป้งแล้วก็ปัดไปตามชาม ก่อนที่จะใช้แปรงปัดแป้งส่วนเกินออกทำให้บนชามปรากฏรอยนิ้วมือของคนที่จับชามนั้น หมอหมออธิบายว่ารอยนิ้วมือพวกนี้เนี่ยจะเกิดจากคนที่จับชามหลังจากที่ล้างแล้วก็เช็ดชามเรียบร้อยก่อนนำมาใช้ นั่นทำให้หมอหมอนึกถึงคนที่ทดสอบยาพิษของพระสนมหลีชู่ขึ้นมา นางพูดว่าคนที่จับชามน่ะน่าจะมีอยู่4คน ซึ่งจากตำแหน่งรอยนิ้วมือมี3คนที่จับรอบชาม คือคนที่ตักซุป คนที่ถือชาม และคนทดสอบยาพิษของพระสนมหลีชู่ และคนที่4ที่มีรอยนิ้วมืออยู่ที่ปากชามนั่นแหละ คือคนที่วางยาพิษ แต่เกาซุนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลายมือของคนทดสอบยาพิษของพระสนมหลีชู่ถึงไปอยู่ในชามได้ เมาเมาอธิบายว่าง่ายๆเลย นางเป็นคนสลับชามเพื่อกลั่นแกล้งพระสนม โดยไม่รู้ว่าชามนั้นน่ะมียาพิษ เกาซุนก็ไม่เข้าใจนะคะว่านางกำนันจะกลั่นแกล้งพระสนมของตัวเองไปทำไมกัน เมาเมาบอกว่านี่เป็นแค่เพียงข้อสันนิษฐานของข้าเท่านั้น จากวันงานที่พระสนมหลีชู่ใส่เสื้อสีชมพูเข้มคล้ายกับพระสนมเกียคุโย แต่นางกำนันของนางกลับใส่สีขาว เมาเมาเลยคิดว่าพวกนางกำนันน่ะพยายามทำให้คนนอกคิดว่าพระสนมไม่ฟังคำแนะนำของนางกำนันและทำให้พระสนมเป็นตัวตลกไป ทั้งที่จริงๆแล้วนางกำนันเองเนี่ยแหละที่เป็นคนแนะนำให้พระนางน่ะใส่สีชมพูไปงานทำให้พระนางอับอาย ซึ่งสาเหตุการกลั่นแกล้งก็อาจจะเป็นเพราะพระสนมหลีชู่เคยเป็นพระสนมของจักรพรรดิองค์ก่อน คนนอกอาจจะคิดว่านางทำผิดศีลธรรมที่แต่งงานกับพระโอรสของสามีเก่าตัวเอง ส่วนเรื่องยาพิษหงเหลียนเคยสอนข้าว่าไม่ควรใช้มือจับที่ปากชาม เพราะอาจจะทำให้สิ่งสกปรกเลอะปากพระสนมได้ เพราะงั้นรอยนิ้วมือณจุดตรงนั้นก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคนวางยาพิษแน่นอน แต่นั่นก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของน้องเท่านั้น เกาซุนจึงถามอีกคำถามว่าทำไมท่านถึงช่วยนางกำนันผู้ทดสอบยาพิษล่ะ ทีแรกน้องก็ไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่นะคะ ฝูฟ่อแฟ่เป็นแมวเลย แต่เมาเมาก็บอกว่าชีวิตของนางกำนันน่ะมีค่าน้อยกว่าพระสนมมากนัก กับชีวิตนักทดสอบยาพิษก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย พอได้ยินเช่นนั้นเกาซุนก็เลยขอไปรายงานจินชิ ระหว่างที่เกาซุนกลับไปนะคะเมาเมาเราก็รู้สึกขอบคุณคนที่สลับซุปยังไงไม่รู้ เพราะว่าตัวเองได้กิน แต่เสียดายที่ข้าไม่ได้กลืนซุปนั้นเข้าไป นางเอกเราเนี่ยวิ่งหาทีนของจริงเลยค่ะ พอตกดึกเกาซุนก็มารายงานจินชิที่ห้องทำงาน ดูสภาพพระเอกฉันคือล้าสุด เขาก็บ่นว่าพอเรื่องนี้นี่เขาเลยนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แถมชุดก็ยังไม่เปลี่ยนอีก เกาซุนก็เลยทักขึ้นมาว่าท่านยังไม่เอาปิ่นปักผมออกอีกหรือ แต่มันซ่อนอยู่ในผมไม่น่าจะมีใครสังเกตเห็น เพราะปิ่นปักผมอันนี้เนี่ยเป็นสำหรับคนที่มีตำแหน่งพิเศษเท่านั้นที่จะได้รับ จินชีพอรู้ตัวก็ถอดทิ้งถอดขว้างเลยนะคะ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เกาซุนก็เลยดุว่ามันเป็นของสำคัญนะ ช่วยระวังหน่อยสิเพ่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจินชีจะเหนื่อยเกินที่จะใส่ใจเรื่องนี้ แต่ถึงจะเหนื่อยยังไงพระเอกของเราก็ต้องทำงานอยู่ดี เช้าวันถัดมาจู่ๆเมาเมาก็มานั่งคุยกับเซี่ยวหลัน เซี่ยวหลันเนี่ยก็ถามเมาเมาขึ้นมาว่าที่งานน่ะเจ้าได้ปิ่นปักผมหรือไม่พอหมอบอกว่าได้ตาเซี่ยวหลันก็ลุกวาวเลยนะคะ นางบอกว่างั้นเจ้าก็ออกจากวังได้แล้วนี่ทำให้เมาเมาคาดคั้นใหญ่เลยว่าเรื่องมันเป็นมายังไง เซียวหลานเลยเล่าให้ฟังว่าปกติพวกนางในหรือนางกำนันน่ะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากวังหลังใช่ไหมล่ะแต่ถ้านางกำนันได้รับปิ่นจากข้าราชการหรือทหารในงานเลี้ยงอุทยานก็สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการให้ผู้ชายคนนั้นพาออกนอกวังได้ชั่วคราว พอแยกจากเซี่ยวหลันเมาเมาก็มาคิดใหญ่เลยว่าปิ่นปักผมกับเครื่องประดับที่นางได้มาเนี่ยได้มา4อันซึ่ง2ใน4ก็ได้มาจากผู้ชายแต่คนที่ไม่มีไอ้นั่นของผู้ชายอย่างจินชีเนี่ยก็คงไม่นับเป็นผู้ชายสินะแสดงว่าคนที่เป็นผู้ชายคนเดียวก็คงเป็นลิฮาคูแล้วแหละพอคิดได้แบบนั้นเมาเมาก็เลยรีบไปหาลิฮาคูที่สนามฝึกพอลิฮาคูรู้เรื่องนะคะเขาก็ลำบากใจนางจริงจังกับเรื่องปิ่นปักผมงั้นเหรอ จากที่บอกว่ามาจากตำหนักมรกตก็คงเป็นแม่นางคนที่ทดสอบยาพิษสินะริฮาคุก็เตรียมตัวปฏิเสธเมาเมาเต็มที่เลยนะคะแต่พอไปเจอจริงๆแล้วเนี่ยเมาเมาบอกว่าวันนี้ที่มาก็เพราะว่าอยากขอให้ริฮาคุพาออกไปเยี่ยมบ้านริฮาคุเข้าใจว่าเมาเมาจะใช้ตัวเองงั้นเหรอซึ่งเมาเมาก็บอกว่าท่านใจเย็นข้ามีสิ่งตอบแทนอยู่ก่อนที่จะควักแผ่นไม้ขึ้นมาซึ่งแผ่นไม้เหล่านั้นเป็นป้ายแนะนำการเข้าร่วมชมดอกไม้ของโรคุโชคังกับสามสาวงามอย่างไปหลิงโจกะแล้วก็เหมยเหมยริฮาคุนี่ตาลุกวาวเลยนะคะเพราะขนาดทหารอย่างเขายังต้องใช้เงินเดือนทั้งปีเพื่อเที่ยวโรคุโชคังเลยเมาเมาก็บอกอีกว่าถ้าท่านไม่ช่วยเนี่ยข้าก็ยังมีคนอีก2คนที่สามารถช่วยข้าได้นะก่อนที่จะควักปิ่นเงินกับปิ่นทองออกมาซึ่งพอริฮาคุเห็นปิ่นก็รู้ทันทีว่าตำแหน่ง2คนนั้นต้องสูงกว่าข้าแน่ๆนางเป็นใครกันนะแต่สรุปริฮาคุก็ตกลงยอมโดยดีนะคะน้องก็ปิดดิวธุรกิจได้สำเร็จพอเช้าวันออกเดินทางนางกำนันตำหนักมรกตก็วีดไว้กันใหญ่นะคะว่าเมาเมามีผู้ควงแต่ว่าเมาเมาก็บอกว่าแค่ไปเยี่ยมบ้านเฉยๆซึ่งเจ๊เกียก็คิดนะคะว่านางคงไม่รู้สินะว่าความหมายของปิ่นปักผมคืออะไรสงสารคนที่ให้จังเลยนะ จินชีของเรานี่ถึงขนาดจามเลยนะคะพอจินชีทำงานเสร็จเพราะว่าเบื่อก็เลยมาที่ตำหนักมรกตแต่เจ๊เกียก็ปั่นว่าเมาเมาเนี่ยออกไปกับชายอื่นที่ไหนก็ไม่รู้นอกวังโอ้ยเจ๊บิวเก่งมากก่อนที่เจ๊จะหัวเราะนะคะก่อนจะบอกว่านางแค่กลับไปเยี่ยมบ้านน่ะน่าจะกลับไป3วันนะด้านเมาเมากับริฮาคุก็นั่งรถม้ามาถึงโรคุโชคังพอดีเมาเมาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งรวมโสเภณีระดับกลางจนถึงระดับสูงเลยนะซึ่งคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าร้านก็คือคุณยายแม่เล้าของเรานั่นเองโอ้ยไม่ได้เจอหลาย episode เลยเมาเมาที่แรกก็จะเดินไปทักทายว่าไม่ได้เจอนานแต่ก็โดนแม่เรากระทุงปลิวเลยนะคะอ้วกแตกอ้วกแตนเลยทีเดียวน้องฉันไม่ได้เจอนานงั้นเหรอเจ้าหายไปนานมาทักทายอะไรฮะเนี่ยถึงขนาดริฮาคุต้องมาพยุงเลยเมาเมาก็บอกว่าข้าก็ส่งแผ่นไม้บอกข่าวท่านแล้วไม่ใช่หรือไงเมาเมาก็แนะนำริฮาคุว่านางคือแม่เล้าของที่นี่พอแม่เล้าเห็นริฮาคุก็รีบเรียกเด็กรับใช้ให้พาเขาไปหาไปหลิง เพราะวันนี้นางน่าจะดื่มน้ำชาได้นะเมาเมาเลยถามริฮาคุว่าท่านมั่นใจในกล้ามแค่ไหนริฮาคุก็เบ่งกล้ามนะคะแล้วก็บอกว่าระดับหนึ่งแหละพอริฮาคุเข้าไปเมาเมาก็จ่ายเงินค่าตัวให้แม่เรานะคะซึ่งมันก็ไม่พออยู่แล้วแหละแต่แค่ดื่มน้ำชาเองนะยายแกก็บอกว่าดูกล้ามพ่อหนุ่มคนนั้นสิดื่มน้ำชาอย่างเดียวได้ที่ไหนกันเล่าอย่างนั้นอ่ะเพราะงั้นข้าจะคิดเป็นบัญชีหนี้เจ้าก็แล้วกันนะถ้าเจ้าไม่มีปัญญาจ่ายก็หาผู้ชายที่สามารถรีดไถเงินมาให้ข้าสิซึ่งคนที่มีฐานะที่จะรีดไถได้ก็มีแต่จินชีเท่านั้นแหละค่ะแต่ถ้าเขามาหอนางโลมนางโลมคงไม่เป็นอันทำงานแน่ๆเลยก่อนที่ยายจะบอกเมาเมานะคะว่าให้รีบกลับไปหาพ่อเฒ่าเถอะ พอเมาเมากลับมาถึงบ้านพ่อเฒ่าก็ตอบรับด้วยความสุขุมเยือกเย็นว่าแล้วลูกสาวฉันได้ใครมาพ่อเฒ่าบอกว่ายินดีต้อนรับกลับมานะแต่เจ้าเนี่ยกลับมาช้าจังเลยหลังจากนั้นเมาเมาก็ใช้เวลากับพ่อเฒ่าเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้เขาฟังดูเหมือนว่าน้องจะมีความสุขมากเลยนะคะที่ได้กลับบ้านเนี่ยแต่ยังไงเมาเมาก็บอกว่าอีก2 วันข้าก็ต้องกลับบ้านแต่ตอนนี้ง่วงจังเลยอยากอาบน้ำก็อยากพ่อเฒ่าเลยแนะนำว่าพรุ่งนี้ให้ไปยืมห้องอาบน้ำของโรคุโชคังก็ได้ในขณะที่น้องหลับอยู่พ่อเฒ่าก็หันไปมองเมาเมาเขาคิดว่าวังหลังงั้นเหรอโชคชะตาเล่นตลกเข้าแล้วสิก็จบแล้วนะคะกับการสรุปสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง episode ที่ 7 ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยดีเลยค่ะถ้าใครมีความกรุณาก็ Super Thanks ค่ายาอมมาได้นะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอนิไมคันเล่และช่องในคันไลฟ์แฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อนิไมคันเล่ขอลาไปก่อน See you again สวัสดีค่ะ